ท้ายบทที่สอง โจทย์ก็คือถ้าให้ความยาวแสงความยาวคลื่น หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตร ตกกระทบฟิล์มบางที่มีดัชนีหักเห เอ็น เอฟ เท่ากับ หนึ่งจุดสามหก ด้วยมุมตกกระทบเท่า เท่ากับ สี่สิบห้า องศา จงหาความหนาน้อยที่สุดของฟิล์มที่ทำให้ แสงสะท้อนมีการแทรกสอดแบบหักล้างกัน ก่อนอื่นเราก็จะมาวาด รูปก่อนนะครับ ขั้นแรกเราก็จะมาวาด ฟิล์มบางกันก่อน ในส่วนของที่ไฮไลท์ ในส่วนของที่ไฮไลท์นะครับ เราก็จะให้มันเป็น ก็จะคือฟิล์มบาง และด้านบนก็คืออากาศ ด้านล่างก็คืออากาศเหมือนกัน จากโจทย์นะครับ เขาบอกว่า แสงความยาวคลื่น หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตร ตกกระทบฟิล์มบางที่มีดัชนีหักเห เอ็น เอฟ ของฟิล์ม เท่ากับ หนึ่งจุดสามหก แล้วก็ดัชนีหักเหของอากาศเท่ากับ หนึ่ง มันเนี่ยตกกระทบด้วยมุม สี่สิบ แต่ก่อนที่เราก็จะมาวาดเส้น เส้นตั้งฉากก่อน เขาบอกว่าตกกระทบด้วยมุม สี่สิบห้า องศา ก็คือมุมนี้ สี่สิบห้า องศา เมื่อตกกระทบเนี่ยมันก็จะมีการสะท้อน ก็คือสะท้อนขึ้นไปด้านบน และ ในจุดนี้นะครับ เราก็จะให้เป็น จุดจุด A แล้วก็พอมีการสะท้อนนะครับ มันก็จะมีการหักเห แต่ว่าหักเหก็มันก็จะเบน เอ้ย ขอโทษครับ มันก็จะเบน มันก็จะหักเหออกจากแนวเดิม ด้วยมุมตรงนี้ให้เป็นเบต้าครับ มันก็จะหักเหทำทำมุมเบต้ากับเส้นตั้งฉากของผิว เมื่อแสงมาถึง เมื่อเมื่อเมื่อแสงเนี่ยในฟิล์มมาถึงผิวล่างของฟิล์มเนี่ย มันก็จะสะท้อน ก็จะสะท้อนขึ้นไปตามแนว ในจุดนี้เราได้เป็น B และพอมันมาถึงด้านล่างของฟิล์มมันก็จะเกิดการสะท้อนขึ้นไปตามแนว นี้เราก็จะให้ตรงนี้เป็นจุด เป็น เป็น C นะครับ เมื่อมันพอมันสะท้อนขึ้นไปตามแนว บี ซี เนี่ย มันก็จะมี แล้วก็เราก็จะได้มุม ตรงนี้ว่ามุมมุม เราก็จะได้ด้วยมุมสะท้อนที่เท่ากับเบต้าเหมือนกันครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะผ่านออกสู่อากาศข้างล่าง ตรงนี้ เมื่อแสงมา เมื่อแสงเนี่ยมันมาถึงผิว ผิวด้านบนก็คือตรงนี้ มันก็จะเกิดการสะท้อนแล้วมันก็จะเกิดการหักเหอีกครั้งหนึ่ง ก็สะท้อน สะท้อนไปแบบนี้ แบบนี้ ตรงนี้เราจะให้เป็นเส้นประเราจะให้เป็นเส้นประเราให้จุดนี้เป็นจุด D ครับ เมื่อมันสะท้อนเนี่ย เราก็จะเกิดการหักเหไปด้วย แสงที่ออกผ่านทางจุด C จุดนี้นะครับ ก็จะเกิดการแทรกสอดกับแสงสะท้อนตามแนว เอ ดี เดี๋ยวเราจะเขียนกำกับไว้ด้วย ตรงนี้ ก็คือแสงตกกระทบ ตรงนี้แสงสะท้อน และในส่วนนี้นะครับ มันก็คือความหนาของฟิล์มก็คือ T จากรูปนะครับ จะจากรูปแสงตามแนว เอ ดี มันจะเปลี่ยนไปเป็น มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปพายเรเดียน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นการสะท้อนที่ตัวกลางแรกเนี่ยมีดัชนีหักเหที่มันน้อยกว่าตัวกลางที่สอง ก็คือ เอ็น เอ มันน้อยกว่า เอ็น เอฟ ส่วนแสงตามแนว เอ บี ซี มันมีเฟสที่เท่าเดิม เพราะมันไม่เพราะมัน เพราะการสะท้อนล่างฟิล์มเป็นการสะท้อนที่ตัวกลางดัชนีหักเหมากกว่าตัว เอ้ย ดัชนีหักเหมากกว่าตัวกลางที่สอง ก็คือ เอ็น เอฟ มากกว่า เอ็น เอ เดี๋ยวเราก็จะมาหา เดี๋ยวเราก็จะมาหามุม มุมเบต้านะครับ เพื่อใช้ในการคำนวณหาความหนาน้อยของ เอ้ย ความหนาของฟิล์มกัน โดยใช้สูตรของสเนลนะครับ จากสูตร เอ็น หนึ่ง ไซน์ เซตา หนึ่ง เท่ากับ เอ็น สอง ไซน์ เซตา สอง ก็แทนค่านะครับ เอ็น หนึ่ง ก็คือดัชนีหักเหของน้ำ เอ้ย ของอากาศ หนึ่ง แล้วก็มุม ไซน์เซตา หนึ่ง ก็คือมุมตกกระทบก็คือ ที่เขาบอกมาก็คือ ไซน์ สี่สิบห้า เท่ากับ n สองก็คือ ดัชนีหักเหของฟิล์มก็คือที่เขาให้มาก็คือ หนึ่งจุดสามหก เท่ากับไซน์เซตาสองเราไม่รู้ ก็แทนค่าเข้าไปนะครับ ก็ได้กับรูทสองส่วนสอง หนึ่งจุดสามหก ไซน์เซตาสอง ไซน์เซตาสองก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเก้า พอคำนวณมาเซตาสองก็จะได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด องศาครับ พอเราได้เซตาสองเนี่ย เราก็จะมาหา เราก็จะไปหาความหนาของฟิล์ม เราจะหาความหนาของฟิล์มได้จากสูตร สอง N F T cos บีตาเท่ากับ m lambda ที่เราใช้ m m lambda เพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นการสะท้อนที่กลับเฟสนะครับ มันเปลี่ยนไป พายเรเดียน มันก็เลยใช้เป็น m lambda เราก็แทนค่าเข้าไป สอง N F ก็คือจากตัวที่ให้มาเท่ากับ หนึ่งจุดสามหก T เบต้าก็ cos สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด M ก็คือความหนาน้อยที่สุดเราก็จะก็คือ M จะเท่ากับหนึ่ง แลมดาจากโจทย์ให้มาก็คือ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตรก็เปลี่ยนให้เป็นเมตร ก็คือ สิบกำลังลบเก้า ก็แทนค่า สอง คูณ หนึ่งจุดสามหก T cos สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้าสี่ เท่ากับ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด คูณ สิบกำลังลบเก้า ก็ย้ายย้ายข้าง หกร้อยสามสิบสองจุดแปด คูณ สิบกำลังลบเก้า หารด้วย สองจุดสามสองสอง พอคำนวณมา t ก็ได้เท่ากับ สองจุดเจ็ดสอง คูณ เอ้ย สองจุดเจ็ด สองร้อย ขอไปครับ t ก็ได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสองจุด ห้าสองสาม คูณสิบกำลังลบเก้า ก็ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองเจ็ด ไมโครเมตร
ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาทำ โจทย์ท้ายบท ข้อที่สามกันค่ะโจทย์มีอยู่ว่า เมื่อนำเลนส์นูนอันหนึ่งไปวางบนแผ่นแก้วเรียบนะคะแล้วฉาย รังสีจากหลอด โซเดียมความยาวคลื่น ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสาม นาโนเมตร ก็จะมี เลนส์นูนนะคะ เลนส์นูน วางลงบนแท่นแก้ว จากนั้นนะคะเราก็ ฉายรังสีลงมาในแนวดิ่งค่ะ มีความยาวคลื่น ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสาม นาโนเมตร พบว่าเกิดวงแหวน ของนิวตันขึ้นรอบจุดสัมผัสของเลนกับกระจก ฉายแสงลงมาใช่ไหมคะแล้วเราก็จะพบว่า เอ่อ เกิดวงแหวนตรงนี้ ได้เป็น หนึ่ง มิลลิเมตร นะคะ ต่อมานะคะก็นำเลนนูนอันนี้นะคะไปวางบนเลนเว้า ไปวางบนเลนเว้า นะคะ และใส่ของเหลวลงให้เต็ม จนเต็ม และใส่ของเหลวนะคะนี่ก็คือของเหลวเต็มช่องว่างระหว่าง เลนทั้งสอง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็ยังวัดเส้นศูนย์กลางความมืดเนี่ยได้เท่าเดิมก็คือ หนึ่งนาโนเมตรนะคะหลังจากนั้นนะคะจงหาดัชนีหักเหของของเหลวที่ ใส่คั่นเลนทั้งสองค่ะ ค่ะเราก็จะมาหาดัชนีหักเหของของเหลวที่ใส่คั่นเลนทั้งสองนะคะจากสูตร จากสูตร R ใหญ่กำลังสองเท่ากับ R เล็กกำลังสอง บวกด้วยวงเล็บ R ใหญ่กำลังสอง ลบกับ t ศูนย์ ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ r กำลังสอง บวกด้วย r ใหญ่กำลังสอง ลบอยู่กับ สอง r ใหญ่ t ศูนย์บวกอยู่กับ t ศูนย์กำลังสอง นะคะ เราก็ย้าย r เล็กนะคะมาไว้ด้านนี้ ก็จะได้ว่า r เล็กกำลังสองเท่ากับ สอง r t ศูนย์ บวกด้วย t กำลังสองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ก็จะมาหา หา r ใหญ่ก่อนนะคะ หา r ใหญ่ จากสูตร r เท่ากับ root m lambda r ใหญ่ ส่วนด้วย n นะคะ ย้ายข้างออกมาก็จะได้ว่า r ใหญ่เท่ากับ r กำลังสอง n ส่วนด้วย m lambda จะได้เท่ากับ หนึ่งกำลังสอง คูณอยู่กับ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งแลมด้า ดังนั้นนะคะ r ใหญ่ของเรานะคะก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนแลมด้า หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาหา t ศูนย์ จากสูตร สอง n t ศูนย์เท่ากับ m lambda ค่ะ ย้ายข้างออกมานะคะจะได้ว่า t ศูนย์ของเรานะคะก็จะเท่ากับ m lambda ส่วนด้วย สอง n ค่ะก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง lambda ส่วนด้วยสอง lambda t ศูนย์ของเรานะคะก็จะเท่ากับ แลมด้าส่วนด้วย สอง n หลังจากนั้นนะคะเราก็ จะนำ มาแทนในสมการค่ะ ค่ะหลังจากหาค่า r ใหญ่แล้วก็ t ศูนย์แล้วค่ะ t ศูนย์แล้วนะคะก็จะนำมาแทนในสมการค่ะก็จะได้ว่า หนึ่งกำลังสองเท่ากับ สองคูณอยู่กับ หนึ่งส่วนแลมด้า คูณอยู่กับ แลมดาส่วนด้วย สอง เอ็น บวกด้วย แลมดาส่วน สอง เอ็น ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้ว่า หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n บวกด้วย แลมดากำลังสอง ส่วน สี่ เอ็น กำลังสอง เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n บวกด้วย ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสาม คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังลบเก้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย สี่ เอ็น กำลังสอง จะได้ว่า สี่ เอ็น กำลังสอง เท่ากับ สี่ เอ็น บวกอยู่กับ ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสาม คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบเก้า ทั้งหมดยกกำลังสอง เมื่อคิดออกมาแล้วก็จะได้ ศูนย์ เท่ากับ สี่ เอ็น กำลังสอง ลบด้วย สี่ เอ็น ลบอยู่กับ สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ หรือก็คือ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุด สี่สิบเก้า คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังลบสิบแปด ดังนั้นนะคะ ค่า n ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นั่นเองค่ะ